เอาละครับนี่เป็นการ test มอเตอร์ ไปกลับนะครับผมไหนลองกดดูดิ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง นะค่อยๆอันนั้นเป็นเหมือนตัวเร่งเพิ่มทีละนิดมีปุ่มกด มีกลับด้วย แล้วกดอีกทีหนึ่งก็กลับได้ เร่งเครื่องนะกดปุ่มไฟก็จะติด นี่อันนี้ยังไม่ได้บังคับซ้ายขวานะอันนี้ยังปกติอยู่ ยังมีแค่เดินหน้าถอยหลัง อันนี้ใช้บอร์ดคลิปไบต์ ควบคุมนะครับไม่ใช่บอร์ดดูโน่ แล้วก็มีบอร์ดขยาย แล้วก็มีหน้าจอบอกว่าเท่าไหร่แล้วก็ หน้าจอของคลิปไบต์ว่า ถอยหลังหรือเดินหน้า อันนี้ก็ปุ่มแสดงผล กดแล้วมันจะมีตึกขึ้น เอาไว้เชื่อมต่อกับหน้าจอ แค่นี้แหละครับ
อันนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ ที่เขียนควบคุม ตัว รถนะครับที่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เพิ่ม speed แล้วก็ลด speed เนาะ โปรแกรมหลักๆเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของสวิตช์นะครับในการกดปุ่มนะครับ แล้วก็เรื่องของ อัตราการเร่งเนาะเราสามารถบวกขึ้นมาความเร่งได้ นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของคำสั่ง pulse width mod นะ ตัวนี้ครับก็ บรรทัดนี้ก็เป็นคำสั่งเรื่องของ pulse width mod นะครับว่าอัตราการเร่ง speed เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ10ทีละ10นะครับ ในอัตราการเร่งนะครับ อันนี้ก็บอกได้ว่าเป็นเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ส่วนบรรทัดข้างบนเนี่ยย้อนกลับมาดูเลยก็คือเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของสวิตช์นะครับการกดปุ่มนะครับ ที่เลื่อนไป ข้างหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็เพิ่ม speed นะครับ